หนุมานจานเด็ดอันกับพี่แอนมาแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีตะพานหินค่ะ
และด้านหลังของเราเป็นสะพานไม้สำหรับใช้เดินข้ามทางรถไฟ ซึ่งเหลือแห่งเดียวในประเทศไทยแล้วค่ะ และจากจุดนี้ไปไม่ไกลสักประมาณไม่เกิน100 เมตร ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านเก่าแก่ ซึ่งขายมายาวนานกว่า 50 ปี และในช่วงเย็นใครที่มาลงสถานีนี้ สถานีต่อไป และในช่วงเย็นใครที่มาลงสถานีนี้ ส่วนใหญ่จะไม่พลาดก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ค่ะ
จะเป็นร้านอะไรนั้น ไปกันเลย
ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทาง การโอเค
สวัสดีค่ะลุงแสวงใช่ไหมคะ
จ้าใช่ครับผมชื่อแสวงครับ
ค่ะ ที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
ขายลูกชิ้นเนื้อสดลูกชิ้นหมูหมักครับ
ค่ะ แล้วที่ร้านนี่คือแบ่งหม้อเลยใช่ไหมคะ เนื้อกับ
แบ่งหม้อเนื้อเป็นเนื้อหมูเป็นหมูแยกหม้อครับ
ค่ะ
แยกหม้อแยกตะกอนทุกอย่าง
ค่ะ แล้วที่ร้านมีเส้นอะไรบ้างคะ
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่อะไรเงี้ยมีเส้น
สามเส้นนะคะ ค่ะ แล้วที่ร้านขายยังไงคะ
ถ้าธรรมดาทำเล็กธรรมดานี่ก็35พิเศษขึ้นมาก็เป็น40 50
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่3 โมง7 2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่ม3 ทุ่มมา
ร้านเปิดทุกวันเลยไหมคะ
ก็หยุดเสาร์อย่างเดียว
หยุดเสาร์อย่างเดียวนะคะ
หยุดเสาร์อย่างเดียวจ้า
แล้วลูกชิ้นนี่ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองทำเองครับ
เนื้อล่ะคะ
เนื้อก็หั่นเองทำเองทุกอย่าง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวลุงช่วยเล่าประวัติร้านสักนิดนึงค่ะ
อ๋อร้านนี้เนี่ยทำตั้งแต่เริ่มแต่แรกนะ
ค่ะ
ตอนแรกนี่สมัยก่อนอยู่ข้างกสิกรไทยอยู่แต่มาขายอยู่ฝั่งโน้นตรงแถวซอยนี้
สะพานรถไฟ
ตรงนี้แล้วก็มาขึ้นมาขายตรงนี้ตั้งแต่เซเว่นยังไม่เปิดนะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนนี่ ก็ลำบากพอสมควรนะเพราะเราเป็นหน้าใหม่อย่างเงี้ย ตั้งแต่เซเว่นเปิดมาเนี่ยก็บูมขึ้นมา
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็อยู่ตัว
ค่ะ กี่ปีแล้วคะ
นะ ถ้าคิดแบบมันก็50 ปีเนี่ยมันก็ไม่น่าจะขาดนะน่าจะเกิน
เดี๋ยวเราไปคุยด้านนู้นกันบ้างไป สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เสือครับผม
ค่ะ เมนูที่ร้านอะไรขายดีที่สุดคะ
หมี่แห้งครับ
หมี่
ฟรีหมี่แห้งชิ้นสดแล้วหมูหมักชิ้นหมูหมักเป็นหลักครับเพราะหมูนุ่มครับ
แล้วที่ร้านมีแต่น้ำใสเหรอคะ
มีน้ำตกได้วยครับ
อ๋อ มีน้ำตกด้วยนะ
ส่วนใหญ่จะ ที่ร้านจะเน้นในเรื่องของเส้นหมี่เป็นหลักครับ
แล้ววันหนึงอะค่ะ ลูกชิ้นขายได้วันละกี่โลคะ
เราจะขายประมาณสัก ประมาณ10 โลได้มั้งครับประมาณครับแต่เราก็กะไม่ถูก
ประมาณนะคะ แล้วอย่างหมูอะคะ
ประมาณ4 โลครับ ลูกชิ้นก็ประมาณ10 โลประมาณครับ
แล้วเนื้อกับหมูอะไรขายดีกว่ากัน
หมูครับ
หมู
เพราะคนนิยมหมูมากกว่าหมูเนื้อครับ
ค่ะ
แล้วมีรับจัดนอกสถานที่ไหมคะ
รับจัดครับผมก็รับเป็นชามอะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานเหมาก็150 ชามขึ้นไปอะครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมคะ
เดี๋ยวให้
นี่ครับ084ครับ6228649ครับเป็นเบอร์ของแม่ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับถ้า สนใจมาทานก๋วยเตี๋ยวนะร้านลูกชิ้นนายแสวงนะครับมา บริเวณสี่แยกตรงร้านคุยก๊กนะครับฟาร์มาซีเปิดเวลา ประมาณบ่าย 3 โมงถึง3 ทุ่มครับ
ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ครับ
Okay.
ได้เวลากินกันแล้วค่ะลุงคะหนูขอเส้นหมี่ลูกชิ้นน้ำพิเศษค่ะ
พี่คะหนูสั่งเป็นหมี่แห้งลูกชิ้น หมูหมักไม่งอกค่ะ
ได้เลยครับ
ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาตักน้ำกันก่อนน้ำดื่มบริการตัวเองค่ะ
ทางร้านจะเป็นน้ำชานะคะ
ชื่นใจมากเลยค่ะน้ำชาเขาแบบหอมมากอ่ะ ได้มาแล้วค่ะเส้นหมี่ลูกชิ้น พิเศษชามเปรชามใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันก่อนค่ะ ชิมเลยนะคะ เส้นเขาลวกนุ่มพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวชิมลูกชิ้นกันมั่ง อันนี้ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเขานุ่มอะค่ะที่ร้านเขาไม่ใส่แป้งค่ะเป็นเนื้อล้วนเลย
อันนี้ลูกชิ้นหมูนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ลูกชิ้นหมูมีความนุ่มมากเลยค่ะ
เขามีน้ำซุปให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ทานแห้งนะคะ เขาก็จะมีน้ำซุปแยกพิเศษให้อีกค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดความอร่อยแบบนี้ ขอเชิญที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนายแสวงค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางการติดต่อเทศบาลเมืองตะพานหินด้วยนะคะ
สำหรับท่านใดที่มีร้านค้าอยากให้เราไปถ่ายแบบนี้ทางเทศบาลเมืองตะพานหินโปรโมทฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขามีน้ำซุปให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีเอ้ย
ถอด3 2 1
จะเริ่ม